แกมาที่นี่ได้ยังไงอะ นี่แกอย่าบอกนะว่าเว
แกอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดอะ
แกจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉันเหรอ
ก็ถ้ามันแพงอะก็ต้องรอให้ฉันรวยก่อนไง
แต่ของขวัญวันเกิดที่ฉันอยากได้อะ มันไม่ต้องใช้เงิน แต่ฉันว่า แกน่าจะให้ฉันไม่ได้หรอก
แล้วมันอะไรอะ
ไม่บอก
เอา จะบอกไม่บอกฮะ ถ้าไม่บอกฉันจี้แกไม่หยุดจริงนะ ยังไง ไม่บอกใช่ไหมไม่บอกไม่บอกใช่ไหมได้ไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอกไม่บอก เฮ้ยแกเอาจริงเหรอไม่
ไม่บอก
บอกไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกเหรอฉันจี้
ไม่เอา โอเคโอเคโอเค บอกแล้ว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  บอกแล้ว ของขวัญวันเกิดที่ฉันอยากได้อะ ฉันอยากให้ฉัน แก เราก็ตะวัน กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แล้วแกไม่โกรธฉันแล้วเหรอ
เรื่องอะไรล่ะนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่แกมาฉลองวันเกิดโดยที่ไม่ได้ชวนฉันน่ะ ก็โกรธนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของแก กับไอเว ฉันไม่เคยโกรธแกเลยนะนี่ ความรักของแก หัวใจของแก ฉันไม่มีสิทธิ์ไปบังคับแกได้หรอก
ขอบใจแกมากเลยนะตะวัน ขอบใจจริงๆ
อ่ะ อธิษฐานสิ
ฉันว่า เรารอเวมาก่อนไหม
แล้ว ไอเวอยู่ไหนอะ
อยากบอกเธอว่ารักทั้งหัวใจอยากบอกไปว่าฉันแค่เธอเท่าไรอยากจะพูดยังไงต้องจบแค่ในใจได้แค่นั้น อยู่ใกล้ฉันแค่นี้แค่เอื้อมมือแต่ก็คว้าได้เพียงในฝัน และคงไม่มีวัน ที่ความรู้สึกฉัน จะถึงเธอ